อุ๊ย แอฟทักษอร อวดเรียวขาขาวช็อตนี้นนกุลไฟเขียวหรือถือไม้เรียว ต้องบอกเลยว่าหัวใจกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งสำหรับแอฟทักษอร ที่ก่อนหน้านี้นักแสดงรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้กำลังตามจีบเจ้าตัวอยู่ และเป็นคนเดียวที่ยังคุยด้วย อีกทั้งยังบอกว่าถ้าเลื่อนสถานะเป็นแฟนเมื่อไรก็จะติดจรวดคำว่าภรรยาทันที ล่าสุดทาง ไอ จี แอฟทักษอร underscore my แฟนคลับของแม่นั้นได้ลงภาพการเข้ากองถ่าย ที่เจ้าตัวอยู่ในลุคเท่ๆ กางเกงขาสั้น มาพร้อมกับลีลาโพสท่าเด็ดไม่เบาเหมือนกัน ซึ่งช็อตนี้แอฟโชว์เรียวขาขาวครั้งแรกออกสื่อ เป็นลุคที่ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะเนี่ยท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เห็นแล้วอดใจไม่ไหว เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น สวยสดใสน่ารักมากๆ เหมือนวัยรุ่นเลยค่ะ ลุคนี้น่ารักมากเลย น่ารักสดใสมาก โอ เอ็ม จี so young and pretty นน and App are best to have each other น่ารัก in love นะคะ แหมแหมแหมภาพนี้ไม่รู้ว่าหวานใจอย่างนนกุลจะถือไม้เรียวรอหรือเปล่านะคะ อือหือแม่โชว์ขาอ่อน นนกุลไฟเขียวหรือถือไม้เรียว